ผู้ชายเราได้ไหมถ้าเธอต้องสัญญา Say hello โอ้โหพี่เจมส์เองเลยเหรอ
จบเหมือนป่ะ
เฮ้ยได้
เดี๋ยว ร้องมาตั้งนาน
พี่เจมส์จบแบบนี้เปล่า
ใช่จบ
พี่เจมส์จบแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวผมสองคนร้องตั้งนานพี่เอาฉากจบไปเหรอ
เฮ้ยพี่มาฉากจบเลย
กูถามปั้นมากัน
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
เหมือนละครเลยแล้วไป
เพลงไว้ตอน
ตัดจบที่ใครเนี่ย
ไม่ใช่ก็จำพี่เจมส์มาไงว่าถ้าจบเขาอย่างนี้แต่ว่าเขาต้องเงยหน้าด้วยป่ะ
ต้องเงยหน้าพี่ลองทำดิ
เพราะฉันไม่อาจทำให้ต้องมีเพลงนี้
เมื่อกี้น้องข้างหน้าเขาไม่ได้มองหน้าพี่เลยนะ
อ๋อเหรอ
เขามองเป้าพี่อย่างเดียวเลย เขาเกลียดมาก
ไม่หรอกนี่เขานี่ข้างหน้านี่แฟนคลับออยหมดแล้วเด้อเฮ้ย
ไม่จริง ไม่จริงหรือไม่ภาค
รู้ป่ะลิศ
จริงค่ะเห็นไหม
จริง
มันเด่นมากเลยเหรอ
วันนี้เรานัดวันนี้เนี่ย
พี่ก็เปลี่ยนเรื่องคุยเรื่องเดิมก่อน
ไม่ใช่เรานัดกันเนี่ย เขียวแดง
ครับ
และเหลือง
ใช่
แล้วมันมาส้มทำไมวะ ไม่
ส้มคือ
ส้ม
เหลืองเหลืองแดงแดง
ไม่ส้ม ไม่ส้มคือสมมติถ้าเป็นไฟแดงใช่ไหม
ครับ
เขียวนี่คือไปแน่นอน
ไปแน่นอน
แดงอ่ะ
หยุดแน่นอน
แต่ส้มนี่คือเหมือนจะไปหรือไม่ไป
ไอ้นี่มันเหยียบศพนี่แหละ
ไม่ใช่ผมรู้สึกว่า
ตกลงชีวิตช่วงนี้จะไปหรือไม่ไป
เรา
ตอบมาดีๆว่าช่วงนี้ยังไงเลี้ยงนกอย่างเดียวหรือไง
จะไม่บังคับใคร แล้วแต่จิตใจของแต่ละคนนะว่าจะไปหรือจะอยู่
นี่ โอ้โห แม่งอย่างนี้ก็เรียกว่าหล่อแล้วหล่ออีกดูดิ
เราเล่นมุกพวกนี้ไม่ได้ไง
ไม่ได้เลยไม่
เพราะวันนี้เมียพวกเรามาคุมกันอยู่
ถูก
เมียมาดู
มันคนเดียวเลยก็นี่ไงมันถึงว่าเป็นส้มไงคือมึงจะไปหรือไม่ไปมึงแบบอันนี้คือหยุดอันนี้ไป
ก็ ง่ายง่ายง่ายนิดเดียวที่จะเล่นมุกได้กลับไปเลิกสิ
เฮ้ย
กลับไปเลิกกับเมียเลย
แหม โอ้คุณธนา
พี่ขอโทษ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 
คุณพูดได้ดิคุณพูดได้แหมเฮ้ย
เมีย
ขอโทษขอโทษ
ฮะ
ผมชูนิ้วให้ออยเลยเมื่อกี้
นิ้วโป้งนะ
จุด นิ้วกลางนี่แหละ เมื่อกี้นี้ช่วงแรกถามไปแล้ว วันนี้ใครไม่ได้พกสามีมา
เล็งเลยเล็ง
หลังจากที่พี่ออยพูดบอกว่าแล้วแต่ใจปุ๊บนี่ข้างล่างนี่คือกูทิ้งสามีไว้ที่บ้านเลย ช่างแม่งใส่ยานอนหลับให้แดกเลยมาด้วยต้องถอดมาเนี่ย
ไหนไหน ไหนใคร ขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน
อันแน่
นั่น โอ้ยดู
ขอเมมไว้ก่อนเมมไว้ก่อน
เมื่อกี้สังเกตนะเวลาร้องเพลงมีคนชี้พี่ออยเยอะนะจะเอาคนนี้จะเอาคนนี้แบบ
ใช่
โซนเนี่ยโซน
โซนนี้อ่ะ
ชี้ใหญ่เลย
โซนนี้เมาแล้วโซนนี้ เมาฟิตแล้วโซนนี้
หมดไปกี่
นี่ไงมีคน
หมดไปกี่เท้าแล้ว
ร้องเพลงเดือดร้องเพลงเดือด
ทางขวาบ้างดีกว่าทางขวา
ทางขวาเป็นไงฮะ
ทางขวาวันนี้เรียบร้อยมาก วันนี้จะมาโซนเรียบร้อย
วันนี้พี่ออยมาทางขวายัง
มาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเลย
มาน้อยใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้วนี่เดี๋ยวลงไปเลย
นั่นไง
โอ้โหสูงว่ะ
เออเว้ยลิฟ
ถ้า เตี้ยๆผมลงไปแล้ว
พอเป็นโสดแล้วมันรู้สึกมันนะ
มันกระชุ่มกระชวย
มันได้นะเออมันนะยังไงดีวะ
เราทำไม่ได้หรอกไม่มีทาง
ไม่มีทาง
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วร้องเพลงเดี๋ยวเฮ้ยมา
เฮ้ย
ร้องเพลง
ไม่วันนี้เนี่ยมีคนก็ถามว่า แกรมมี่ RS เนี่ยขนเพลงมาเยอะหรือเปล่า
เยอะฮะ 80,000 กว่าเพลงวันนี้
โอ้โห พี่ออย
80,000กว่าเพลงที่เอามา
ไม่ได้มา
ไม่ได้เอามาครับอยู่ในนู่น วันนี้เนี่ยเตรียมเพลงมาแต่ว่าเราจะต้อง battle กันนิดหนึ่ง
เรามาวัดไหมว่าแกมมี่เอส
ใครเพลงเยอะกว่ากัน ได้เอาไหม
ไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
โอเค
เราลอง
ถ้าจำได้ร้องด้วยนะฮะโอเค
มาสลับกันร้องดีกว่า
มา
มา
ลุย เพลงอะไร
เช็คไปเลย
โอ้ย้อนเยอะนะ